สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคคายพิษ นาควินิจฉัย และนาคจำแลง ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ในเดือนนี้ท่านจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนเป็นอย่างมากในการทำธุรกิจการงานค่ะ ตัวท่านจะรู้สึกว่าต้องเหน็ดเหนื่อยกับการกระทำกับความคิดของคนรอบข้าง ของเพื่อนร่วมงาน ของผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าหรือเจ้านาย หรือตัวท่านเองจะมีความจุกจิกใจกับลูกค้ากับลูกน้องบริวารเกิดขึ้นได้ค่ะ ท่านมีโอกาสที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเกิดความผิดพลาดทางเอกสารสัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ขอให้ท่านระมัดระวังประเด็นนี้ไว้นะคะ แต่หากต้องมีการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีคดีความเกิดขึ้น ท่านก็จะได้รับชัยชนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมแก่ท่านอยู่ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษบางท่านมีโอกาสที่จะโดนหลอกลวงให้เชื่อเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ และขอให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดของตนเอง ขอให้คิดให้รอบคอบก่อนการพูดทุกๆ ครั้ง เพราะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหากับท่านได้ในอนาคตค่ะ แต่ไม่ว่าในเดือนนี้ท่านจะเกิดปัญหาอุปสรรคใดๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านเสมอ ขอเพียงท่านทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจ และความซื่อสัตย์ในอาชีพการงานของตน ความสำเร็จและความก้าวหน้าอย่างถาวรจะบังเกิดขึ้นกับท่านในอนาคตค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคผจญวัวทอง นาคเนรมิตเมือง และนาคจำแลง ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า การเงินภาพรวมในเดือนนี้ถือว่ายังไม่คล่องตัวเท่าที่ควร การเจรจาต่อรองต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอาจจะล่าช้าไปไม่เป็นไปอย่างที่ใจของท่านคิดไว้ค่ะ ขอให้ท่านอดทนรอสักระยะนะคะ รายรับส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเอง โชคลาภอื่นๆหากมีเข้ามาก็จะเป็นก้อนเล็กๆน้อยๆพอเป็นค่าขนมค่ะ โชคลาภของท่านมักจะได้มาจากที่อยู่อาศัยนะคะ ท่านมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา หรือต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วยในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต ท่านก็จะมีโชคดีจะประสบความสำเร็จตามที่ใจนึกค่ะ ในเดือนนี้ท่านไม่ควรค้ำประกันหรือให้ใครหยิบยืมทรัพย์สินเงินทอง เพราะมีโอกาสที่ท่านจะสูญเสียมากกว่าได้คืนค่ะ และชาวลัคนาราศีเมษบางท่าน มีโอกาสถูกหลอกลวงหรือโดนหลอกล่ออะไรบางอย่างบางประการ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองด้วย ขอให้ท่านระมัดระวังประเด็นนี้ไว้มากๆนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคผจญครุฑนาคสะดุ้งและนาคจำแลง ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบความดันโลหิต โรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูกต่างๆ โรคที่เกี่ยวกับภูมิแพ้บริเวณต่างๆของร่างกาย หรือท่านใดที่มีโรคประจำตัว ช่วงนี้อาจมีอาการกำเริบได้ค่ะ ให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการขับยวดยานพาหนะ หรือการก้าว การเดิน การเหยียบ การย่าง อาจเกิดการเลื่อนสะดุดหกล้มได้ และระมัดระวังอุบัติเหตุจากของร้อนต่างๆ ท่านมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่จะไม่รุนแรงมากนักค่ะไพ่เองก็แนะนำให้ท่านทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ ได้ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ ทำบุญถวายสังฆทานยา ทำบุญบริจาคสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือทางการแพทย์ ตามโรงพยาบาลต่างๆ สมทบทุนช่วยผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ หรือผู้ป่วยที่เป็นผู้พิการ ทำบุญช่วยเหลือสัตว์พิการ สัตว์จรจัด อดอยาก และขอให้ท่านหาเวลาสวดมนต์ทำสมาธิเจริญภาวนา ขอให้ท่านหาเวลาทำบ่อยๆนะคะ และอุทิศบุญกุศลนั้นให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทุกผู้ทุกนามที่ส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของท่าน ขอให้อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป และขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวง ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคสหาย นาคจำแลงเป็นคางคก และนาคจำแลง ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีเมษ ในเดือนนี้เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับท่านค่ะ เพราะคนที่ท่านแอบชอบท่านมักจะไม่สมหวัง แต่กลับจะมีคนที่อายุน้อยกว่า หรือมีความซีเนียร์น้อยกว่าท่าน เข้ามาชอบพอท่าน โดยความสัมพันธ์จะเริ่มต้นด้วยการเป็นพี่น้องกันไปก่อน และจากนั้นจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ หรือท่านอาจจะได้ทำความรู้จักกับคนแดนไกล คนต่างชาติ ต่างศาสนา หรือมีโอกาสได้พบเจอหรือติดต่อกับคนรักเก่าด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีเมษ ท่านและคนรักจะเห็นอกเห็นใจ จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยอะไรก็มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าหรือสังคมเก่าๆ ซึ่งก็มักจะนำโชคลาภบางอย่างบางประการมาสู่ท่านด้วยนะคะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ก่อนหน้านี้ มีความรักในลักษณะที่เปิดเผยไม่ได้ หรือเป็นความรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น จากนี้ไปท่านมีโอกาสที่จะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ